สวัสดีครับ เช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับชมแนวทางคืนนี้ ขอไปสรุปผลงานหน้าช่องของน้าเองครับ สรุปผลเมื่อคืนผลจบ หนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับบอลหน้าช่องเมื่อคืนครับ และโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้วิเคราะห์บอลสวีเดน คู่ของฮัมมาบี้พบเดเกฟอร์ดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืนวันนี้กับช่องน้าเอาอยู่ แนวทางบอลทุกวัน และขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องของน้าครับ ครบจบที่เดียว ไลน์ แอท บี บี เบท ขอกีฬาห้ามพลาด ดูบอลสดได้ฟรีๆ ทักสอบถามมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และได้เข้าพร้อมกลุ่มฟุตบอลครอบครัวของน้าบอกว่ามาจากช่อง YouTube น้าเอาอยู่นะครับ รับได้ฟรีได้ที่ วี ไอ พี ข้อมูลอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ พรีวิวบอลสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเจ้าบ้านฮัมมาบี้ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่น การจัดทัพจะวางระบบการเล่น สี่ สาม สาม เตรียมส่งเบซาลากัปตันทีมยืนเป็นหัวใจในแดนกลางโดยจะมีเตกีและมาคุดคาสันคอยช่วยประสานงาน กองหน้าใช้เปาลอส ลาฮัมเป็นทีเด็ดจบสกอร์ริมเส้นขวานั้นยังมีมอนตาเดอร์มัดเยตที่ยิงได้ด้วยเกมล่าสุดเป็นทีเด็ดของทีมวันนี้ ทางฝั่งทีมเยือนเดเกอต้องเสียยูฮานีกองหลังฟินแลนด์ที่ติดโทษแบน คาดว่านาซิรูโมโรจะเข้ามาทำหน้าที่แทน ส่วนตำแหน่งอื่นยังพร้อมลงเต็มที่ การจัดทัพจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง หน้าเป้า โอมา ฟาไลหัวหอกปาเลสไตจะเป็นตัวเลือกแรกล่าตาข่ายกลางลุกสองตัวมาคัด ลัฟเฟอร์ตี้ตัวทีเด็ดและเอเลีย บาซูมจะรับหน้าที่ตามเกมของทีมตามหลักชุดเดิม สรุปทัศนะในเกมนี้ ฮัมมาบี้เจ้าบ้าน ทีมอันดับ สี่ ของตาราง มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนจาก สิบเอ็ด นัด กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดี แม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้ให้กับจ่าฝูง มอนบี้ หนึ่งสอง คาบ้าน ซึ่งเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายที่ยาวนานถึง หก นัดติดต่อกัน แต่นั่นก็ไม่ได้ลดทอนความแข็งแกร่งของทีมไปมากนัก โดยเฉพาะในเกมรุกที่ยังคงมีประสิทธิภาพ และได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ซึ่งแฟนบอลให้การสนับสนุนอย่างเหนียวแน่น ทางฝั่งทีมเยือนเดเกอตอนนี้อยู่ในอันดับที่ แปด ของตาราง มี สิบสาม คะแนน ฟอร์มโดยรวมยังไม่นิ่ง เกมล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ หนึ่งสาม ทำให้เห็นจุดอ่อนในเกมรับที่ยังเสียประตูง่าย ประกอบกับสถิติการเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีนัก ดูแล้วเกมนี้ ฮัมมาบี้มีโอกาสคว้าชัยชนะมากกว่า ฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งและแรงจูงใจในการกลับมาคว้าชัยหลังจากแพ้ในเกมล่าสุด จึงน่าจะหาทางปลดล็อกความมั่นใจได้ ระดับความมั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกเจ้าบ้านครับ และช่วงทิ้งท้ายคลิปครับ สนใจอยากไปลุยต่อรับได้เพิ่มกว่านี้มาได้เลย นะจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆกันไปในวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมมาจนจบนะครับ ขอบคุณครับ